สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ New Forza 350 นะครับ เข้ามาติดตั้งกล่องหลังเป็นกล่องรุ่น shad SH48 นะครับ พร้อมเบาะพิง ตัวนี้ลูกค้าเพิ่งออกรถมาเลยนะครับ วิ่งมาจากนี่เลยครับศรีราชาพัทยานะครับชลบุรี เข้ามาติดตั้งกล่องเป็นรุ่น shad SH48 ฝา CARBON ตัวนี้จะใส่หมวกได้ถึง 2 ใบเต็มๆนะครับ มาดูภายใน ภายในก็กว้างมาก ไม่เลยแฮนด์กับกระจกแน่นอนนะครับ รับประกันเลยกล่อง shad 48 กล่องเขาจะหนา รับน้ำหนักได้เยอะนะครับถาดรองใหญ่ แถมถาดให้ด้วยนะตัวนี้ ลูกค้าซื้อแค่ rack ท้ายพอ แล้วก็ติดกับกล่องได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับสามารถถอดหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางได้นะครับ กล่องสามารถถอดออกจากถาดได้ทุกใบ ตัวนี้จะเป็นสายรัด นี่ครับ shad SH48 ฝา CARBON นะ ตัวนี้จะเป็นขอบเทาเข้ม ส่วนด้านหลังตัวนี้จะยึดเบาะพิงให้ด้วยนะครับ เบาะพิงจะเป็นเบาะ2ชั้นบนล่าง ตัวล่างจะรับช่วงเอวนะครับ ส่วนตัวบนก็เป็นช่วงด้านหลังของเรา ตัวนี้เป็นตัว 350 นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมือจับด้วย แล้วก็ติด rack เป็นเหล็กพับนะครับ งานสีดำด้าน powder coat แข็งแรงมาก แล้วก็ลูกค้าสามารถติดตั้งกล่องข้างเพิ่มได้นะครับ โดยจะใช้จุดยึดจากพวกนี้ได้เลย ดูมุมด้านหน้ารถนะครับ นี่ ไม่เลยแฮนด์แน่นอนครับ รับประกัน ขับในเมืองขับซอกแซกได้ปกติเลยครับ คนซ้อนนั่งพิงสบาย ไม่ต้องห่วงเวลาเปิดคันเร่งเร็วๆ แล้วหงายหลังนะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ทางร้านเราก็มีกล่องให้เลือกอีกหลายตัวนะ ขอบคุณครับ